แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดในงาน Dinner Talk นะคะ Thailand Next Big Change ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไรกันอีกครั้ง เพราะว่าวันนี้มีผู้นำทางความคิดทั้งด้านธุรกิจทั้งด้านการเมืองค่ะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ตอนนี้อยู่ในช่วงไหนแล้วติดตามจากคุณอโนไทยสกุลทองผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาค่ะ คุณอโนไทยเชิญค่ะ
ครับผม
กลับมาติดตามบรรยากาศในงานรวมพลังความคิดเดินหน้าประเทศไทย Thailand Big Next Change ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกว่าในงานเนี่ยจะมีไฮไลท์สำคัญอยู่ 2 ช่วงนะคะช่วงแรกก็จะเป็นการ Special Talk นะคะจาก 2 นักธุรกิจชั้นนำนะคะที่ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองว่าจะทำให้ประเทศไทยนั้นเติบโตไปอย่างเข้มแข็งได้อย่างไรนะคะในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ซึ่งก็มีการเสนอแนวคิดในเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญบนเวทีในขณะนี้กันก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่มีตัวแทนจาก 6 พรรคการเมืองนะคะที่เป็นตัวแทนของกลุ่มคนรุ่นใหม่มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะแลกเปลี่ยนมุมมองว่าจะทำอย่างไรในการขับเคลื่อนนโยบายให้เมืองไทยนั้นกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีการพัฒนาในทุกๆด้านได้อย่างไรเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศสดๆบนเวทีกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นช่วงของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะจากทางด้านของตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ตัวแทนจาก 6 พรรคการเมืองสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยที่กำลังพูดอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือคุณ เป็นคุณดร.เผ่าภูมินะคะโรจนสกุลนะคะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อแรกไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นคุณผลิตวัชรศิลป์นะคะผู้จัดการสื่อสารการรณรงค์นโยบายจากพรรคก้าวไกลนะคะและก็ยังมีตัวแทนจากพรรคชาติไทยพัฒนานะคะก็คือดร.ปรเมศด้วยรวมไปถึงตัวแทนจากพรรคไทยสร้างไทยนาวาตรีสิทธาธิวารีนะคะและก็ตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์ดร.อิสระเสนาวัฒนวุฒิด้วยนะคะรวมไปถึงตัวแทนจากพรรคสร้างอนาคตไทยนะคะคุณพงพรมยามรัตน์นะคะที่เป็นรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในครั้งนี้นะคะซึ่งก็จะมีหัวข้อต่างๆนะคะที่จะมีลักษณะของการแรนดอมออกมานะคะแล้วก็ให้ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองต่างๆกันเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศสดๆบนเวทีกันค่ะ
มาเลยครับ หน้ามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณ พองพรหมครับ ฮะ
อ๋อนี่สลาโอเคโอเค
เมื่อกี้เห็นภาพและแอบตกใจนิดนึงเนื่องจากว่าภาพตอนนั้น skinhead อยู่
สวัสดีครับ
ครับ
ต้องขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่าในทั้งหมดเนี่ยผมคงจะมีประสบการณ์ทางการเมืองต่ำที่สุดนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองคือนักการเมือง
ครับ
พรรคสร้างอนาคตไทยเชิญมาเพราะว่าด้วยความที่เรามีมุมมองของภาคประชาชนแปลว่าอะไรภาพจากนี้ไปเนี่ยครับฝากดู
5นาทีเชิญเลยครับ
นี่คือมุมที่ประชาชนมองประชาชน ผมชอบไปหาป้าคนนี้ที่คลองสามวา ป้าทำข้าวต้มมัดกล้วยอร่อยมากเลยอร่อยจริงๆนะครับวันหลังลองเชิญไปทานกับป้า ข้าวที่เห็นในมือเนี่ย ไร่นาอยู่ข้างหลัง ป้ายืนยันว่าบอกว่าต้องการจะทำข้าวพื้นถิ่นออร์แกนิกให้คนได้ทานกัน ผมโตมากับคำว่าประเทศเราจะเป็น NICT หรือจะเป็น NAT โตมาผมโตกับคำว่าอะไรครับเอาใกล้ที่สุดก่อนไทยแลนด์จะเป็น hub มากมายเลย หรืออันล่าสุดคืออะไรครับ เราพูดถึงคำว่า Thailand 4.0 ดูหน้าถัดไปครับ คำถามของผมก็คืออะไร
ซึ่งจะเห็นว่านักการเมืองแต่ละท่านที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็จะเน้นไปในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่จะถูกนำมาปรับใช้นะคะไม่ต่างจากในช่วงของ Special Talk จากนักธุรกิจวันนี้ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนแนวคิดโลกที่จะทำให้เมืองไทยไม่เหมือนเดิมนะคะคนแรกที่เข้าสู่ช่วง Special Talk เนี่ยนะคะก็คือคุณสมโภชน์ อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนท่านมองนะคะว่าปัจจุบันทั้งปัจจัยภายนอกประเทศและภายในประเทศถือเป็นตัวแปรสำคัญโดยเฉพาะปัจจัยภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งช่วงระหว่างวัยแม้จะมีในเรื่องของหน่วยงาน BOI หรือว่า EEC ที่จะมาคอยกระตุ้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเติบโตมากนักนะคะและก็มองว่าหน้าที่ของประเทศไทยที่เป็นผู้ผลิตจะต้องรักษาฐานการผลิตไม่ให้เกิดการย้ายฐานการผลิตเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยนะคะส่วนตัวไม่เชื่อว่าประเทศไทยจะเดินด้วยการเติบโตแบบธรรมชาติได้เหมือนเดิมอีกแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องมียุทธศาสตร์ในการเดินอย่างมีประสิทธิภาพโดยต้องเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งและก็เยียวยาคนที่เสียหายซึ่งหากทำได้เนี่ยนะคะก็มองว่าจะสร้างยุทธศาสตร์ที่จะทำให้เกิดการร่วมมือกันในทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่จะทำให้เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอาหารรวมไปถึงอุตสาหกรรม tourist โดยจะต้องมีลักษณะของการลงทุนน้อยแต่ให้ได้ผลเยอะๆนะคะอย่างเช่นการนำไฟฟ้ามาใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ให้มากขึ้นเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันค่ะ
อาจจะกลายเป็นคนทำบล็อกเชน
ทักษะแรงงานนะครับเผอิญเกิดโควิดขึ้นทำอะไรฮะหนี้สินครัวเรือนของเราก็เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในระดับรากหญ้าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดการกระจายเงินการกระจายรายได้ที่ไม่สมดุลแต่สิ่งเหล่านี้มันสะสมมาเป็น10 ปีแม้แต่พม่า กัมพูชา นะครับหรือแม้กระทั่งลาวเนี่ย เรายังแพ้เขาเลยนะครับประเทศไทยเนี่ยกำลังสูญเสียความได้เปรียบที่จะดึงคนต่างชาติมาลงทุนในประเทศเราวิกฤต มันก็จะมีโอกาสเสมอ เหรียญก็มีสองด้านให้ทุกคนจริงๆประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ยังมีข้อได้เปรียบมากกว่า GDP ของประเทศเราก็ยังสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านมากมายผมไม่เชื่อว่าเราจะเดินแบบ natural growth คือการเติบโตแบบธรรมชาติเหมือนสมัยก่อน ถ้าเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาชั่งน้ำหนักแล้วเอาผลประโยชน์ของชาติเราเนี่ย เป็นที่ตั้งนะครับ แล้วไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับเราก็จะสามารถสร้างยุทธศาสตร์ที่สามารถทำให้ทุกคนร่วมมือกันได้ทำสิ่งที่มันมีราคามากขึ้นนะครับและไม่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะคนรากหญ้าเราก็ยังไม่มีเงินเหมือนเดิมไงก็ตามนะครับจากนี้ไปเนี่ยยุทธศาสตร์ต้องทำให้รากหญ้าเนี่ยรวยขึ้นพูดหลายๆคนว่า ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องปรับตัวมาใช้ไฮเทคโนโลยี
ขณะที่นักธุรกิจอีกท่านที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ก็คือคุณจิรายุทธ ทรัพย์ศรีโสภานะคะผู้ก่อตั้งและ CEO บริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัด ซึ่งได้มีการเสนอแนวคิดมองนะคะว่าสิ่งสำคัญของการเปลี่ยนแปลงจะมีอยู่ 3 ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ การศึกษาและการลงทุน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะสิ่งสำคัญควรเริ่มต้นจากการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการให้สิทธิขั้นพื้นฐานกับประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลนะคะทั้งการต้องให้ประชาชนนั้นใช้ Wi-Fi ฟรีโดยแจก ID ให้กับประชาชนทุกคนเพราะมองว่าจะช่วยทำให้ประชาชนนั้นเข้าถึงโอกาสและการทำงานได้ดีขึ้นพร้อมทั้งมองด้วยนะคะว่าผู้นำประเทศไทยนั้นก็ควรที่จะไปเป็นสมาชิก World Economic Forum นะคะเพราะว่า เพื่อเป็นการไปพบปะกับผู้นำทั่วโลกทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะช่วยสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยและนำกลับมาพัฒนาประเทศไทยร่วมกันได้เพราะว่าตนเองนั้นได้ไปงานนี้นะคะแล้วก็พบกับผู้นำจากหลากหลายประเทศค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันค่ะ
Direction ของโลกเนี่ยทุกคนพูดกันนะครับถึงโอกาสใหม่ก็คือเรื่องของ Digital Wealth รู้ไหมครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นในอาเซียนในทวีปเราอย่างเดียวเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 70 ล้านคน จาก 280 ล้านเป็น 350 ล้านคน แล้วรู้ไหมว่าทุกๆคนที่เป็นอินเทอร์เน็ต user เนี่ย9ใน 10 คนเป็น Digital Consumer Data พวกนี้มันบอกอะไรครับ มันบอกว่า เงินกำลังเปลี่ยนกระเป๋าแม่น้ำกำลังจะเปลี่ยนสาย ใช่ไหมครับ Digital Wealth เนี่ยนะครับเป็นอีก area หนึ่งที่ผมได้ direction จากโลกนะครับที่ได้มา อย่างที่ 3 ครับ theme word อันที่ 3 คือ Digital Inclusion ที่ผ่านมาเราพูดแต่ Financial Inclusion แต่มันมีคำศัพท์ใหม่อีกแล้วครับ ที่เรียกว่า Digital Inclusion Digital Inclusion ที่เขาพูดที่ Davos คืออะไร 3 อย่างครับ อย่างแรก ก็คือ financial inclusion นะครับ อย่างที่ 2 คือ education นะครับ อย่างที่ 3 คือ healthcare ถ้าธีมของผู้นำทั่วโลกคือ digital inclusion 3 อย่างนี้จะเป็น growth area แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น healthcare นะครับ ไม่ว่าจะเป็น education ไม่ว่าจะเป็น financial แล้ว policy decision maker เขาบอกว่า อีกหน่อยนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยควรจะเป็น public goods Connectivity เราต้องให้ connectivity กับคน ให้เป็น public goods ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เหมือนน้ำเหมือนอากาศที่
เรียกได้ว่างานในวันนี้เนี่ยนะคะถูกจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 22 ปี Nation TV นะคะเรียกได้ว่าทั้งภาคธุรกิจและก็ภาคการเมืองนั้นได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ที่จะทำให้เห็นมุมมองว่าประเทศไทยจะเดินไปได้อย่างไร ที่จะเป็นการเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ ซึ่งการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับการเดินหน้าประเทศไทยเป็นอย่างมากค่ะ